บ้านกับคอนโด คุณเลือกอะไร
บ้านครับ อยากอยู่กับธรรมชาติอะ ผมชอบพื้นที่สีเขียว
แต่ลืมไปว่าไม่ชอบดูแลพื้นที่สีเขียว
เออ
ต้องเป็นบ้านอะค่ะ มุมห้องเก๋ๆอะไรอย่างงี้เนาะมันมีความสุขอะเป็นคนชอบแต่งบ้านมาก
แต่ลืมไปเปล่า
เค้กมาแล้วค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
ว่าไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน
ชอบออกไปใช้ชีวิตข้างนอก
เลือกบ้านดิครับ ผมชอบบรรยากาศชานเมือง เช้าเช้าอากาศดี จิบกาแฟ ฟังเพลง ชิลๆครับ
ชอบชานเมือง
ไฟเขียวสามวิ
แต่ลืมไป
ครับ ทำงานอยู่สาทร
หลายคนที่บอกว่าชอบบ้าน มักชอบลืมว่าจริง ๆ อาจไม่ได้ชอบไลฟ์สไตล์บ้านเท่าไหร่ R U Condo Type
ก็ต้องคอนโดอะครับ
ตอบโจทย์กว่าเยอะ
คอนโด
ก่อนตัดสินใจถามตัวเองดีๆ จะได้ไม่พลาด สิบเจ็ด โครงการจากอนันดา กับราคาที่ดีที่สุดในรอบปี บน location ที่ดีที่สุดล็อตสุดท้าย และความสะดวกสบายที่ตอบทุกไลฟ์สไตล์คุณ ถ้าคิดว่าใช่ จองเลย พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษจากอนันดา อยากรู้ว่า type ไหนไปที่ ananda dot co dot th.